สวัสดีครับ กลับมาพบอีกแล้วกับโปรเจกต์ห้องครัวในฝันสำหรับใครที่ดู อี พี แรกไปแล้วก็คงพอจำกันได้นะครับ ว่าเราเริ่มตั้งเสาสี่ต้นด้วยตัวเองแบบบ้านๆหลังจากที่ผมได้เสาสี่ต้นมาแล้ว วันนี้ผมก็จะเริ่มใส่คานครับและที่ผมเลือกทำห้องครัวเป็นหลังคาแบบจั่วครับเพราะว่าข้อดีเขาเยอะมากเลยครับข้อแรกเลยครับน้ำฝนไหลเร็วมากครับเพราะว่าหลังคาเขาลาดชันครับแล้วก็สร้างง่ายครับโครงสร้างแข็งแรงครับสมดุล ไม่เสี่ยงต่อการพังหรือว่าล้มง่ายครับการสร้างหลังคาจั่วแบบนี้เหมาะมากสำหรับบ้านเราครับที่อากาศร้อนและฝนเยอะเพราะว่าช่วยทั้งกันร้อนและกันฝนไปในตัวครับและข้อดีอีกข้อครับแสงธรรมชาติเข้าได้ครับถ้าเราออกแบบดีครับเราสามารถใส่เป็นแผ่นใสที่หลังคาได้ครับเพื่อดึงแสงธรรมชาติมาใช้ภายในครับและอีกข้อที่ผมชอบมากเลยครับคือระบายอากาศและความร้อนได้ดีมากเพราะว่าที่ใต้หลังคามีพื้นที่ว่างที่เยอะมากทำให้ความร้อนไม่กดมาที่ตัวบ้านหรือห้องครัวโดยตรงหลังคาจั่วเป็นทรงที่ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ครับเข้ากับบ้านแนวสวนหรือว่าครัวแนวธรรมชาติครับสำหรับ อี พี นี้ก็ยังอยู่ในขั้นโครงสร้างอยู่ครับยังไม่มีผนังยังไม่ได้เทพื้น แต่ผมอะรู้สึกได้ว่าครัวนี้มันเริ่มมีชีวิตแล้ว ขอบคุณที่ติดตามผมมาจนถึงตอนนี้ครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ